การเช่าระยะยาวคือการเช่าตั้งแต่นะคะต้องมากกว่าสามปีขึ้นไปนะคะการเช่าระยะสั้นนะคะที่สามารถทำสัญญาเช่าได้ก็คือหนึ่งปีสองปีหรือว่าสามปีหรือว่าหกเดือนอะไรก็แล้วแต่อันนี้เรายังเรียกว่าระยะสั้นอยู่นะคะสามารถทำสัญญาเช่าได้เลยแต่การเช่าระยะยาวนะคะก็คือการเช่าตั้งแต่สามปีขึ้นไปจะต้องไปจดนะคะจดนิติกรรมการเช่าที่สำนักงานที่ดินแล้วก็จ่ายค่านะคะจะมีค่าธรรมเนียมในการที่จดการเช่าระยะยาวที่สำนักงานที่ดินการเช่าระยะยาวค่าหน้าดินจะคิดยังไงในบางคนนะคะคำว่าค่าหน้าดินมันคือค่าอะไรล่ะบางคนอาจจะไม่คิดค่าหน้าดินก็ได้หรือนะคะบางคนก็คิดค่าหน้าดินถ้าเอาให้เห็นภาพชัดๆนะคะคำว่าค่าหน้าดินก็คือค่าแปะเจี๊ยะแปะเจี๊ยะคืออะไรก็คือเงินกินเปล่านั่นแหละหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าค่าหน้าดินก็คือค่าเสียโอกาสของเจ้าของนะคะพอเราจะให้เช่าระยะยาวสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีสามสิบปีแน่นอนที่สุดระยะเวลาระหว่างเนี้ยนะคะที่เราจะให้เช่าระยะยาวเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะถ้าสมมติว่าเรามาเก็บเบี้ยหัวแตกทีละเดือนทีละเดือนถูกไหมถ้าเรามาเก็บเบี้ยหัวแตกทีละเดือนเนี่ยมันจะได้น้อยมากเลยฉะนั้นเราต้องได้เงินสักก้อนหนึ่งเป็นก้อนใหญ่มาเรียกว่าค่าหน้าดินค่ะแป๊ะเจี๊ยะหรือว่าค่าเสียโอกาสในการทำมาหากินบนที่ดินแปลงนี้แหละสามารถคิดได้หลายแบบไม่ได้บอกว่าแบบไหนคือแบบที่ถูกแบบไหนคือแบบที่ผิดเรามีวิธีการเยอะแยะมากมายสุดท้ายนะคะคนที่จะพึงพอใจในค่าหน้าดินก็คือเจ้าของทรัพย์นะคะเจ้าของที่ดินหรือว่าคนเช่ามุมมองของเจ้าของที่ดินคือฉันได้ค่าหน้าดินเท่านี้นะคะฉันก็แฮปปี้พอใจแล้วส่วนมุมมองของคนเช่าที่มาเช่าระยะยาวก็คือว่าหลังจากเขาบวกค่าเช่าบวกค่าหน้าดินเข้าไปเรียบร้อยอาจจะมาหารเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องจ่ายทั้งหมดในแต่ละเดือนแต่ละเดือนของเขาเนี่ยคุ้มไหมสามารถที่จะ break even หรือมาทำธุรกิจแล้วจุดคุ้มทุนเขาอยู่ที่เท่าไหร่ฉะนั้นไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรถูกว่าจะต้องคิดค่าหน้าดินอยู่ที่เท่าไหร่มีขั้นตอนวิธีการหาเยอะแยะเลยนะคะแต่วันนี้พี่ก้อยจะมาให้หนึ่งขั้นตอนหนึ่งวิธีการในการคิดเกี่ยวกับเรื่องค่าหน้าดินนะเมื่อกี้บอกว่าค่าหน้าดินจะคิดยังไงดีบางคนนะคะพี่ก้อยให้วิธีหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้เอาไปใช้งานได้เลยนะคะในการคิดค่าหน้าดินนะคะสมมุติว่าที่ดินแปลงนั้นราคาอยู่ที่กี่บาทหมายถึงว่าราคาซื้อขายอ่าสามสิบล้านได้ตัวเลขมาแล้วรอสักครู่นะสามสิบล้านบาทวิธีการคิดของพี่ก้อยนะคะที่จะให้วันนี้นะคะที่ดินแปลงเนี้ยเราซื้อขายกันที่สามสิบล้านจะคิดค่าหน้าดินอยู่ที่เท่าไหร่ค่าหน้าดินคิดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามสิบล้านนี่คือสูตรแรกที่พี่ก้อยจะให้นะวันนี้เราจะได้วิธีการในการคิดค่าหน้าดินนะคะเป็นการเช่าระยะยาวค่าหน้าดินก็คือค่าเสียโอกาสค่าเสียโอกาสหรือว่าเงินแปะเจี๊ยะสามสิบล้านคือราคาซื้อขายของที่ดินแปลงนี้ถ้าเวลาเราคิด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สาม ล้านบาท นั่นหมายความว่าวิธีแรกที่พี่ก้อยจะคิดก็คือ คนเช่าจะต้องจ่ายค่าหน้าดินมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม ล้านบาท อันนี้ยังไม่รวมค่าเช่านะคะ เฉพาะค่าหน้าดินอย่างเดียวที่จะต้องจ่ายมา แล้วก็จ่ายค่าเช่าแต่ละเดือนเดือนละ เก้าหมื่น บาท และอาจจะมีการขึ้นในทุกๆ สาม ปีหรือว่า ห้า ปี แล้วแต่อาจจะมีการขึ้นราคาจาก เก้าหมื่น พอครบ สาม ปี พอขึ้นปีที่สี่อาจจะขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่ หลังจาก สี่ ไปถึง หก ครบ หก ปุ๊บ พอจะขึ้นปีที่ เจ็ด อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการขึ้นค่าเช่าอีกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการระบุไว้ในสัญญา นั่นหมายความว่าการคิดค่าหน้าดินก็คิดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายของที่ดินแปลงนี้ นี่คือหนึ่งในวิธีการคิดค่าใช้จ่าย คิดค่าหน้าดิน เป็นการคิดได้หลายวิธีมากๆนะคะ ไม่ใช่คิดอย่างนี้อย่างเดียวนะคะถ้าคิดแบบนี้สมมุติว่าตีกลับไป สมมุติว่าอยู่ที่ สาม ล้านก็คิด เก้าหมื่น ถ้าสมมุติว่า สิบห้า ปี ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนนะคะ คูณ สิบสอง ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ คูณ เก้าหมื่น ก็จะได้ที่ สิบหก ล้าน นึกถึงภาพนะ นี่คือเช่าระยะยาว สิบห้า ปี เราจะได้เงินมาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ล้านประมาณนี้นะคะ อันนี้พี่ก้อยเรียกว่ายังไม่ได้คิดค่าหน้าดินนะสมมติว่าตีไปกลมๆอยู่ที่ สิบหก ล้านนะคะ ค่าหน้าดินอยู่ที่ สาม ล้าน นึกภาพนะ ก็จะได้ทั้งหมดเป็นทั้งค่าเช่าและค่าหน้าดินในระยะเวลา สิบห้า ปีอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ล้านเนาะ ตีไปว่าหลังจากที่เราขึ้นค่าเช่าไปในทุกๆ สาม ปี ก็จะกลายเป็น อ่ะ สิบห้า ปี ผู้ให้เช่าจะได้เงินมาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้าน เรานึกถึงภาพนะ สิบห้า ปี แต่เราสามารถทำเงินได้ ยี่สิบ ล้าน จากที่ดินแปลงนี้ ซึ่งมีมูลค่า สามสิบ ล้านอ่ะ เห็นภาพตามพี่ก้อยใช่ไหมอ่ะ มูลค่าของที่ดินน่ะ มีมูลค่าจริงๆอยู่ที่ สามสิบ ล้าน แต่ในอนาคตข้างหน้า สิบห้า ปีมันอาจจะขึ้นราคานะ แต่เราทำเงินมาแล้ว ยี่สิบ ล้านแล้ว ถูกไหม จากระยะเวลา สิบห้า ปี หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้ที่ดินแปลงนี้คืนในปีที่ สิบหก ที่ดินยังอยู่ เราได้เงินมาใช้แล้ว ยี่สิบ ล้าน ถูกไหม แต่ที่ดินมีมูลค่าทั้งหมดคือ สามสิบ ล้าน อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีการหนึ่งในการคิดแบบง่ายๆ พี่ก้อยให้ไปวิธีหนึ่งพอนะคะ สำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับค่าคิดค่าหน้าดินนะคะ เอาไปคิดแค่นี้เลย ส่วนนะคะ ถ้านักเรียนของพี่ก้อยนะคะ จะได้คิดค่าคิดค่าหน้าดินในวิธีการคิดอีกแบบหลายๆแบบนะ แต่วันนี้ให้ไปวิธีหนึ่งแค่นั้นนะคะ มีการคิดหน้าค่าหน้าดินหลายๆแบบหลายๆลักษณะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปปรับสำหรับเจ้าของ แล้วก็สำหรับผู้ที่จะมาเช่านะคะ ว่าจะมีความพึงพอใจกันมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเราสามารถทำได้หลายวิธี แล้วก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเราจะคิดค่าคอมมิชชั่นกันอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อความเหมาะสมเพื่อความพึงพอใจของเจ้าของทรัพย์ด้วย เอ้ย เราจะต้องคิดค่าคอมมิชชั่นจากอะไรเท่าไหร่นะ